คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นจากละออง channel สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็นั่งอยู่ใต้ต้นมะขามนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มีตัวเด็ดๆจะมานำเสนอกับ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะคะ ก็หลังจากไม่ได้ เจอกันนานนะคะ ท่านผู้ชมได้ยินแต่เสียงทุกวี่ทุกวันนะคะ ยังไม่ได้ เจอหน้าเจอตากัน เป็น หลายงวดเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่างวดก่อนแอดก็มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่นะคะ วันนี้ก็พร้อมที่จะมาพบปะพูดคุยกับสมาชิกช่องละออง channel แล้วนะคะ ใครมีตัวเด็ดๆอยากจะแบ่งปันก็สามารถโทรหาแอดละอองได้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดก็จะนำเสนอนะคะ ก็บางครั้งก็มี เอฟ ซี หลายต่อหลายท่านนะคะ ที่โทรหาแอดนะคะ บางทีแอดก็ไม่ว่างรับสายนะคะ ก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ก็บางทีแอดก็อัดคลิปอยู่นะคะ ก็มีสายโทรเข้านะคะแอดก็ต้องตัดออกนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่ากำลังทำงานอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ท่านใดที่โทรมาแล้วแอดไม่ได้รับสายนะคะแอดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าแอดไม่ว่างจริงๆนะคะ ท่านผู้ชมคะ แต่ว่าช่องละออง channel ก็ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเสมอนะคะ ท่านผู้ชม ใครฝันดีฝันได้ตัวเด็ดๆอยากจะโทรมาแบ่งปันก็เชิญได้นะคะ วันนี้ก็ได้มาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้แอดก็จะมีตัวเด็ดๆมานำเสนอเหมือนกันนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับ เรื่องตัวเลขนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าแนวทางจากอาจารย์วัดนะคะ อาจารย์วัดก็ส่งตัวเลขมาให้แอดสองงวดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมสองงวดติดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ท่านผู้ชมรอซ้อมดูก่อนนะคะ ไว้ลุ้นดูก่อนนะคะ ว่าจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะ ท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่าส่งมาให้สองงวดก็เข้าทั้งสองงวดนะคะ ท่านผู้ชม หลักฐานก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยววันนี้แอดก็จะให้ท่านผู้ชมดูของงวดก่อนๆด้วยนะคะสองงวดติดแล้วนะคะ ที่ตัวเลขเข้าจาก แนวทางจากอาจารย์วัดนะคะ ท่านผู้ชมแอดก็ยังไม่เคยได้ โทรหาอาจารย์เหมือนกันนะคะ ก็อาจารย์ก็จะ add ไลน์มาหาแอดนะคะ แล้วก็จะส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์นะคะ แอดเห็นว่าตัวเลขของอาจารย์ก็เข้าเดินดีนะคะ ให้สองงวดก็เข้าทั้งสองงวดนะคะ ท่านผู้ชม งวดที่สามแอดก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ เดี๋ยวแอดจะอ่านช้าๆชัดๆนะคะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมสมุดปากกาไว้จดนะคะ พร้อมหรือยังคะ แนวทางจากอาจารย์วัดนะคะ แนวทางจากอาจารย์วัดนะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างให้มา สาม สี่ ห้า นะคะ วิ่งบนให้มาสามตัวนะคะ วิ่งบนล่างนะคะ งวดก่อนเลขวิ่งก็เข้านะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็จับคู่สามตัวก่อนนะคะ สามตัวก็จะมี เก้า สาม สอง เก้า สาม สี่ โอ้ไม่ใช่ เก้า สาม สี่ ค่ะ เก้า สี่ สาม ค่ะ เก้า สี่ สาม ค่ะ แล้วก็ ห้า หก สี่ เก้า สาม เจ็ด แล้วก็ หก สี่ หนึ่ง นะคะ ก็สองตัวบนล่างนะคะ แบบชุดรวมนะคะ สองตัวบนล่างให้ สาม สอง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สาม สาม ห้า ห้า สี่ สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม แล้วก็ เก้า สาม สาม เก้า นะคะ ชุดสองตัวบนล่างให้มาแปดชุดนะคะ ท่านผู้ชมแปดชุดนะคะ ก็อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะ ส่วนมากก็จะเข้าตรงๆนะคะ ท่านผู้ชม เลขของอาจารย์จะเข้าตรงนะคะ ล่าสุดงวดที่ผ่านมาก็เข้าแปดสามเต็มๆนะคะ แอดเห็นว่าเดินดีนะคะ แอดก็เลยมานำเสนอนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขอีกรอบนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้แคปได้ลุ้นในงวดประจำวันที่ สามสิบ นี้นะคะ แล้วก็ดูของงวดก่อนสองงวดนะคะ ท่านผู้ชมเดินดีมากนะคะ แอดถึงได้นำเสนอนะคะ เดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูสถิติที่ผ่านมาสองงวดที่ผ่านมานะคะ จากอาจารย์วัดนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็ส่งตัวเลขมาให้แอดทางไลน์สองงวดติดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาก็เข้านะคะ เข้าห้าแปดสองก็เข้าแปดสองนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ตัดให้นะคะสองแปดเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมตัวที่เข้านะคะ แล้วก็งวดประจำวันที่สิบหกที่ผ่านมานะคะ อันนี้งวดประจำวันที่สิบหกนะคะ อาจารย์ก็ให้มา เข้าบนก็เข้านะคะ ล่างก็เข้านะคะ ท่านผู้ชมเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะ เพราะว่าสามตัวบนอาจารย์ก็ให้เจ็ดห้าสาม แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ตัดให้นะคะห้าสามสามห้านะคะ ก็มีตัวที่เข้านะคะ ท่านผู้ชมแล้วก็ห้าแปดสามนะคะ ห้าแปดสามอาจารย์ก็ตัดให้แปดสามล่างนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าอาจารย์ก็ให้มาแบบชุดรวมบนล่างนะคะ งวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างนะคะ สูตรของอาจารย์ก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เลยอยากจะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เผื่อว่างวดที่สามของอาจารย์จะเข้าปังๆอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ นี่นะคะก็เข้าจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ จากอาจารย์วัดแม่นๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็แบ่งปันมาสองงวดไม่ได้ลงช่องนะคะ พองวดที่สามก็จะลงช่องให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ วิ่งนะคะ วิ่งเน้นเน้นวิ่งนะคะ มีสามมีสี่มีห้านะคะ วิ่งให้มาสามตัวนะคะ ชุดรวมบนล่างนะคะ มีสามมีสี่มีห้านะคะ สามตัวบนให้มาห้าชุดนะคะ เก้าสามสอง เก้าสี่สาม ห้าหกสี่ ห้าหกสี่นะคะ แล้วก็เก้าสามเจ็ด หกสี่หนึ่งนะคะ แล้วก็ ชุดรวมบนล่างนะคะ ชุดรวมบนล่างสองตัวนะคะ มีสามสอง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ เก้าห้า สามหนึ่ง แล้วก็เก้าสามนะคะ อาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าเลขของอาจารย์ก็จะเข้าตรงๆนะคะ เพราะว่าอาจารย์ก็ให้มาแบบนี้นะคะ ท่านผู้ชมส่งมาให้แอดแบบนี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ เพราะว่างวดก่อนก็เข้าบนเข้าล่างนะคะ ท่านผู้ชม ก็ถือว่าแม่นมากนะคะสำหรับตัวเลขของอาจารย์วัดนะคะ ท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ถ้าชอบนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ จากอาจารย์วัดนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็เมื่อกี้ดูจากโทรศัพท์แล้วแต่ว่ากลัวว่า เอฟ ซี จะดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ก็เลยจดมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบชัดๆไปเลยนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะก็ให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าในงวดประจำวันที่ สามสิบ นี้จะเข้าอีกหรือไม่เข้านะคะ ท่านผู้ชมก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แต่แอดเชื่อว่าเลขของอาจารย์จะเข้าอีกอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ทักไลน์ไปถามใหม่อีกรอบแล้วนะคะว่า อาจารย์ก็เน้นให้ตัวไหนบ้างนะคะสามตัวก็จะเน้นให้เก้าสี่สามนะคะ แล้วก็ ห้าหกสี่นะคะ สามตัวเน้นเก้าสี่สามกับห้าหกสี่นะคะ สองตัวก็จะเน้นห้าหนึ่งกับเก้าห้านะคะ สองตัวเน้นห้าหนึ่งกับเก้าห้านะคะ ท่านผู้ชมตัวเลขของอาจารย์ไม่ต้องกลับนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าถ้า เอฟ ซี อยากจะกลับก็กลับก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมกัน กันความผิดพลาดนะคะ แต่ที่จริงอาจารย์บอกว่าไม่ต้องกลับนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าชอบก็ตามอาจารย์ได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะ ก็ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าและก็สิทธิ์หลุดได้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้รับชมตัวเลขสูตร ของอาจารย์วัดนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ